สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกคน โอเค วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีนะครับให้เพื่อนๆเทรดโดยดูจากนะครับ time frame ใหญ่ volume time frame ใหญ่ ไปเล็กนะครับ โอเค เพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็ถามผมว่าผม set up volume ยังไงนะ โอเคนะครับ เรามาที่ indicator ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า volume นะครับ volume ปกติเลยปึ๊บนะครับมาแรกๆเพื่อนๆอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไหมให้เพื่อนๆกดเข้ามานะครับ ตั้งค่าปึ๊บให้เพื่อนๆเปิดตรงนี้นะครับ volume MA นะครับ volume MA คืออะไร MA คือ moving average นะครับ ค่าเฉลี่ยของ volume 20 แท่งที่ผ่านมานะครับ ผมใช้เลข 20 นะ เป็น standard นะครับ โอเค ไปต่อวิดีโอครับผมเห็นไหมนี่คือ topic ของเราในวันนี้นะครับ volume time frame ใหญ่ไป time frame เล็กว่ามันดูยังไงนะครับ มีเพื่อนๆเทรดเดอร์หลายคนนะครับ บอกให้ผมเนี่ย back test ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าคิดยังไง โอเค งั้นผมจะมาทำให้ดูนะครับอ่ะผมเทรดปกตินะครับ 3 ชั่วโมง 30 นาที แล้วก็ 5 นาทีนะครับ เป็นสไตล์ day trade นะครับเราจะมาเริ่มจาก 3 ชั่วโมงนะครับเราไปกันที่ 5 นาทีก่อนนะครับ แล้วก็ replay แบบสุ่มนะครับอ่ะ random bar นะปึ๊บนะครับไปที่ 3 ชั่วโมง ผมเห็นอะไร โอเคไหมเรามาดู context ของตลาดนะครับ เบื้องต้น เราชนอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยปึ๊บชนอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ แล้วเราพยายาม control ตรงนี้นะครับดู volume นะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ volume นะครับ ดู volume ก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเพื่อนๆตามไม่ทันนะครับแล้วเราก็มี buy ตรงนี้นะครับ นิดหน่อยปึ๊บอ่ะถามว่าอันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ตี 2นะครับ ผมคงไม่เทรดเวลานี้นะครับอ่ะงั้นเราจะ run ไปพรุ่งนี้ประมาณนะครับพรุ่งนี้บ่าย 2แล้วกัน โอเคไหมไป นี่นะครับบ่าย 2โอเค ที่เราเห็นคืออะไร เรา break นะครับ volume นี้แล้วเรา break volume bullish นะครับ bull trap นั่นเอง เราจะทำไงกับ bull trap นะครับ ผมจะมองหาการเข้า short ตรงนี้นะครับอ่ะไหนไปที่ 30 นาทีสิปึ๊บ30 นาทีผมเห็นอะไรนะครับ ผมเห็นนะครับ มีตรงนี้ bull trap นะครับ แล้วก็เรา buy ตรงนี้นะครับ เรา range ตรงนี้นะครับโห ค่อนข้างแปลกนะครับ การเรียงตัวของแท่งเทียนแบบนี้ บ่งบอกว่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ โซนตรงนี้ผมจะลบนะครับ ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เหตุผลลืมนะครับ ขอเหตุผลด้วยครับพี่ เหตุผลคืออะไร เหตุผลคืออย่างที่เห็นนะครับ 3 ชั่วโมงมันเป็น volume buy ก็จริงนะครับ แต่เมื่อเรา drop time frame มาเนี่ย จะเห็นได้ว่า volume ที่สำคัญจริงๆเนี่ย มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตรงน้ำเงินนะ มันเป็นแค่การ range แล้ว break ลงนะครับ ผมคิดว่าถ้า seller จะ defend นะครับ จะ defend ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ โอเคไหม ผมจะลบออกไปนะครับปึ๊บ เรา 30 นาทีเราเห็นอะไร เราเห็นมีการ buy ตรงนี้นะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วเราพยายามนะครับ break ลง seller พยายาม hold position นะครับ ให้เหนือโซนนี้นะครับ แล้วไงต่อ แล้วเรามี buy ตรงนี้นะครับ และเหมือนจะ trap ทีนึง แต่ว่า reject ได้ 2 รอบนะครับ break ทีนึง reject ทันที break อีกทีนึง reject ทันที โอเคไหม แต่เรายังมี position ตรงนี้นะครับ 2 รอบ เราจะ drop time frame กันปึ๊บนะครับผมเห็นอะไร มี buy ตรงนี้นะครับ มี sell ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า fail ผมจะรอนะครับ รอแท่งนี้ break นะครับ โอเค นี่คือ bear trap ของผม โอเคไหมปึ๊บ ไหนดูซิ เบรกเข้าเลยนะครับ ไม่สนใจ ไม่คิดเยอะนะครับ stop ก็หลังนะครับ หลังแท่งนี้ โอเคไหม จริงๆเนี่ยควรต่ำกว่านี้นะ เนี่ย ควรต่ำกว่าตรง volume นี้นะครับ ผมจะทำให้ดูแบบจริงๆเลย ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ประมาณ 4.6 นะครับ ผมจะ target ที่ไม่เกินนะครับ โซนนี้ ไม่เกินเด็ดขาดนะครับ ประมาณ 1.4 แล้วกัน โอเคไหม เพราะตรงนี้อันตรายมากนะครับ จริงๆควรจะแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าผมเทรดจริงจะทำไงมาเทรดจริงให้ดูนะครับ ผมจะไม่ตั้งตรงนี้ โอเคไหม ไปนะครับ ปล่อย run ไปก่อนปึ๊บ เรากลับมา test อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเรา trap back โอเค เรา trap back นะครับ หมายความว่าเราเบรกทีนึงแล้วมัน fail นะครับ fail action ตรงนี้ test ที่จุดบนสุดของเรา เราแพ้นะครับ position นี้ถือว่าแพ้นะปึ๊บ เราเข้า short นะครับ ไป แล้วเราจะ stop ที่ข้างบนนี้นะครับ เราแพ้1นะ แพ้1นะครับ ประมาณ 46 tick นะครับ โอเคไหม 46 pip นะครับเพื่อนเรียกเป็น pip นะ ปึ๊บนะครับ เราเข้าอีก position หนึ่งโอเคไหมเรารู้แล้วว่านะครับราคาไม่ควรที่จะเบรกขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้ว target ที่ดีที่สุดของเราคือตรงไหน คำตอบคือตรงนี้นะครับ target ที่ดีที่สุด ถามว่าถือต่อได้ไหมได้นะครับอ่ะโอเค เราจะไม่กลัว low ตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวนะ เพราะว่าเรา fail action ข้างบนนะครับ โอเคไหมไป Volume drop นะครับอ่ะมาเราเห็นอะไร ปึ๊บ เราจะไม่ run แบบเทรดเดอร์ท่านอื่นๆนะครับ run จนถึง TP แล้วไม่อธิบายนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้น <laughs> โอเค เรามี แรง sell ตรงนี้นะครับ ถามว่าเบรกแท่งนี้ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ 1 add position ได้นะครับ อ่ะโอเคไหม เพราะว่าเรามีแรง sell มาตรงนี้นะครับ สังเกตที่ volume นะ เรามีแรง sell มาตรงนี้นะครับ ราคาไม่ควรที่จะเบรกตรงนี้นะครับ อีกต่อไปแล้ว ผมก็จะเลื่อน stop loss นะครับ อันนี้ stop loss เดิมผม SL เดิม โอเคไหม ผมก็จะเลื่อนมา ตรงนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้อง เบรกขึ้นมาอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะ control จริงๆนะ โอเคไหมไป โอเค เราเบรกนะครับ อ่ะ break follow ด้วย bullish นะครับ invert hammer อันนี้ดีมากนะครับ ถามว่าผม add position ตรงนี้ได้เลยไหม ได้นะครับ add ให้ดูนะครับ ถ้าเทรดแบบ ทอมฮูการ์ดนะครับ ปึ๊บ add เป็น2 position นะครับ โอเคไหม ไป run ต่อนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เรา ลงไปนะครับถึงนี่แล้ว จบเป็น wick นะครับ แล้วเรามีแรงดันตรงนี้นิดหน่อย โอเคไหม ถามว่าเรายังปลอดภัยไหม เรายังปลอดภัยนะครับ เรายังสามารถ trap bull ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเรา กันตรงนี้นะครับ แล้วลงมา กันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ easy money โอเคไหม อ่ะ มาดูกันนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เรา ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเรา trap buyer เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ไม่ควรเบรกนะ stop loss เพื่อนๆต้องมีนะครับ วางให้ถูกจุดนะครับ จุดไหนควรเบรก จุดไหนไม่ควรเบรกนะครับ ถ้าเบรกนี้มานะครับ เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ position อีกต่อไปแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะ move stop loss อีกรอบหนึ่ง เพราะถ้าเบรกนะครับ buyer จะ hold ตรงนี้นะครับ เพื่อจะไปต่อนะ โอเคไหม ไป เราเลื่อน stop loss กันนะครับ ปึ๊บ มาประมาณนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ทั้งสองอันนะครับ จะมาตรงนี้ โอเคไหม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือความเสี่ยงเรานะ จากเริ่มต้นนะครับ รันต่อกันดีกว่า ปึ๊บ นะครับ เราชนกับ อะไรบางอย่างนะครับ ถามว่าตรงนี้ควรกลัวไหมครับพี่ ควรนะครับ ควรกลัวนะ อันนี้ไม่ควรที่จะเบรกนะครับ ถามว่าเบรกได้ไหม เบรกได้อยู่ เพราะว่าจุดนี้ defend ได้อยู่นะครับ เราอาจจะปึ๊บ มัฟเขาให้นะครับ trap bull อีกรอบหนึ่ง เป็นไปได้ โอเคไหม ไปต่อครับ ชัดเจนนะครับว่าเราถ้าเรา set target นะครับ ถึงไหม ถึงนะครับ แต่เป็นผมไม่เซต ผมอินดี้นะครับ เราชนกับ แรงซื้อจำนวนมากนะครับ เกือบ 50% ของแท่งนี้ 50 ไหมเอ่ย 50% พอดีนะครับ หมายความว่าแท่งนี้มีความแข็งแกร่งเท่ากันนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่ตัวเลข 50% นี้ โอเคไหม แท่งนี้นะครับ ปิด 50% หมายความว่าทั้งแรงซื้อแรงขายเนี่ย พอๆกัน ใกล้เคียงกับการจะเป็นดอจินะครับ แต่ว่า แบบนี้แบร์จะแข็งแกร่งกว่าหน่อยนึงนะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือ ผมเห็นแท่งนี้ปุ๊บนะครับ ผมเป็นคนเทรดเฝ้าจอนะ ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมจะทำอะไรนะครับ ผมจะคัดออกหน่อยนึง สมมติผมเทรดเท่าไหร่ดีอะสมมติ .01 โอเคไหมอ่ะ .01 ออกไม่ได้ เอาเท่าไหร่ดี .05 04 แล้วกันนะครับอ่ะ .04 ถามว่าผมจะออกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่า ผมออก เกือบหมดนะครับ 75% ของพอร์ต ไม่ใช่ของพอร์ต พูดผิดนะครับ ของ position <laughs> อ่ะสมมติผมเทรด .04 นะครับ ผมออกเลย 3/4 โอเคไหม ตรงนี้นะครับ ออกทั้ง2 position นะครับ 3/4 สิ่งที่จะตามมาคือ stop ผมนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ควรเบรกอีกต่อไปแล้ว โอเคไหมเพื่อนๆ อันนี้ไม่ควรเบรกนะครับ แล้ว cut profit ตรงนี้ โอเคไหม แล้ว run ต่อนะครับ ผมไม่ออกนะ อ่ะ มีแรง buy มานะครับหน่อยนึง แต่ยังเป็นแท่งเล็กนะครับ inside bar ไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกนะครับ แท่งนี้นะครับ ถามว่าน่ากลัวไหมนะครับ แท่งนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ เรา break limit เดิมนะครับ break limit เดิมได้นะครับ เราดันมาถึงนี่ เรา trap ได้นะครับ ถ้าเราเบรกแท่งนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ แต่เราไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะว่าเราตัดกำไรและเราก็ SL ใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อนะครับ โอเค เราเรียบร้อยนะครับ แตก แล้วเราก็แพ้1 position นะครับ แล้วก็ได้มา2 position นะครับ ถ้าเราคิดเป็นการกำจัดความเสี่ยงแบบผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเทรดแล้วเลื่อน stop แบบผมนะครับ อันนี้คือ 7R นะครับ กับ 3R นะ โอเคไหมเพื่อนๆ เหมือนที่ผมบอกนะครับ สัญญาณออกของผมคืออะไร อันนี้นะครับ น่ากลัวมากๆ มีแรง buy 50% เหมือนที่ผมบอกนะครับ แรง buy ตรงนี้ 50% แท่งต่อไปเรายังสามารถโฮตรงนี้ได้เพื่อจะลงต่อนะครับ ผมเลยไม่ออก โอเคไหมเพื่อนๆ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ถามว่าทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ ปึ๊บ เราทำอะไรต่อได้บ้าง รอนะครับ ถ้ามีการ wick ผ่านเส้นนี้นะครับ แล้วมาปิดเหนือ อันนี้เราจะถือว่าเรา trap นะครับ bear trap นั่นเอง โอเคไหมไป โอเค เหมือนที่ผมบอกไหมครับ wick ผ่านปิดเหนือแท่งนะครับ เข้า buy นะครับผมตรงนี้ปึ๊บ เราไม่ควรที่จะเบรกโซนนี้นะ ไม่ควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เผื่อช่องให้ราคาหายใจด้วยนะครับ อันนี้ target ที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่การโฮต่อไปแล้ว target ที่ดีที่สุดคือตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ด้วยซ้ำนะครับ เผลอๆตรงนี้นะครับ โอเคไหม เพราะอะไร seller ต้อง control พวก position เหล่านี้นะครับ แต่ผมจะ target ตรงนี้ โอเคไหมนะ เป็นตัวอย่างนะครับ ไปปึ๊บ อ่ะ มีแรง sell มานะครับ มีแรง buy ขึ้นไป เราเบรกจุดเดิมนะครับ โอ้โห นี่มัน The Matrix ชัดๆนะครับ เราอะไรของเราครับเนี่ย อ่ะเพื่อนๆจะถือว่า position นี้แพ้ก็ได้นะครับโอเคไหม แล้วเรา target ไหมเอ่ย เรากลับมา test ที่จุดเดิมนะครับเหมือนที่ผมบอกเราไม่ควรเบรกลงนะ อันนี้นะครับเราเผื่อช่องว่างให้ราคาหายใจไม่เพียงพอนะครับจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น โอเค เราเจออะไรนะครับตอนนี้ สิ่งที่ไม่ควรเบรกคือตรงนี้นะครับ เรายังไม่เลื่อน stop นะตอนนี้ เรามีแรง sell ลงมาตรงนี้นะครับ น่ากลัวนะ ไป โอเคเราเบรกนะครับ bear trap ปึ๊บถามว่าเราทำอะไรบ้างตอนนี้ ถามเลื่อน stop ได้ไหมตรงนี้ไม่ควรเบรกนะครับ ตรงนี้ไม่ควรเบรกแล้วนะ เราเลื่อนมานะครับ break even เลย ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนทำแต่ถ้าผมนะครับไม่ ผมเทรดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเพื่อนๆต้องอย่าเหมือนชาวบ้านนะครับ มีแต่คนประหลาดเท่านั้นครับที่จะได้กำไร โอเคไหม ผมจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคเรา test รอบหนึ่ง เราเบรกลงนะครับตามมาด้วย volume เราออกหรือยังยังนะครับ แล้วเราเบรกลงตรงนี้นะครับค่อนข้างมั่นใจว่าตรงนี้นะครับ จะเป็น range นะครับเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ลงก็ขึ้นนะครับ โอเคไหม ถามว่าเรามีสิทธิ์ชนะไหมครับพี่อันนี้ มีสิทธิ์นะ แต่ SL เนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นมากนะครับอ่ะมีสิทธิ์แพ้เหมือนกันโอเคไหม ไปต่ออ่ะเรียบร้อยนะครับแพ้ target สูงไป <laughs> ผมบอกว่าทีแรกนะครับอ่ะผมไม่อยากแก้ตัวนะแต่ผมบอกว่า target เราไม่ควรเกินตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ตรงนี้นะโอเคไหม แต่ให้ดูนะครับเทรดแพ้บ้างก็ได้นะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าผมอภินิหารเยอะนะครับเทรดชนะอย่างเดียวเลย อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่น volume นะครับอธิบายกัน คร่าวๆนะครับไม่รู้ว่าละเอียดพอไหมนะเพื่อนๆอยากเห็นผม backtest จริงๆนะครับผมก็สุ่มบาร์มาให้ดูนะครับแล้วก็เทรดจริงให้ดูเลย มีแพ้มีชนะนะครับปะปนกันไปผมไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรนะครับไม่มีอันไหนชนะ 100% โอเคไหม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับอ่ะประมาณนี้